รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ปฏิบัติหน้าที่อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามคนไร้ข้ามชาติและเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับ ท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขนะครับ ท่านผู้ช่วยผบ.ตร.รักษาการ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่กำกับดูแลสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ก็สั่งการให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับสกัดกั้นตรวจสอบ แล้วก็จับกุมชาวต่างชาติที่เข้ามากระทำความผิดกฎหมายในบ้านเราไม่ว่าจะกระทำความผิดเอง หรือไม่ว่าจะเป็นการทำลักษณะของการเป็นกลุ่มแก๊งร่วมกับคนไทยก็ดีนะครับ ก็ให้นโยบายในการทำงานให้เป็นรูปธรรม แล้วก็จะ ในการทำงานมันก็ทำให้มีผลงานที่มาแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ขออนุญาต เคสอีกเคสหนึ่งนะครับ ก็เป็นเคสที่น่าสนใจอีกเคสหนึ่งวันเคสนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนะครับ ร่วมกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และกองกำกับการ4นะครับ ร่วมกับกรมการปกครองนะครับ วันนี้ก็มี ผู้บริหารของกรมการปกครองเข้ามาร่วมกับเราด้วยนะครับ ก็จะขออนุญาตแนะนำนะครับ ท่านแรกก็คือคุณสุพลสยามบุญนันท์นะครับ เป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองครับ ครับท่านที่สองนะครับจะเป็นคุณเอกอนันต์ศรีอินทร์นะครับ ผู้อำนวยการส่วนป้องกันและปราบปรามการทุจริตทางทะเบียน และบัตรประจำตัวประชาชนสำนักงานบริหารการทะเบียนกรมการปกครองครับ ครับก็เป็นตัวแทนของกรมการปกครองที่ทำงานร่วมกันมาทั้งสองท่านนะครับ วันนี้ที่มาแถลงข่าวกับเรานะครับ สำหรับคดีนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่จับ หนุ่มชาว แดนมังกรนะครับสวมบัตรประชาชนพบว่าประวัติเนี่ยมีการฉ้อโกงประชาชนมามากกว่า 14 ปีนะครับ มีการสวมเป็นคนไทย แล้วก็ใช้บัตรของชื่อไทยชื่อนายยงยุทธนะครับ แล้วก็ใช้ในการทำธุรกรรมในเรื่องของการที่เข้าไปติดต่อ แล้วก็ไปหลอกคนไว้นะครับ ความเสียหายกว่า 50 ล้านบาทนะครับ ส่วนรายละเอียดทางคดีก็เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ผู้ได้ช้าแต่ระหว่างนี้ก็ขออนุญาตให้ทาง กรมการปกครองได้พูดอะไรกับเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ในการทำงานร่วมกันหรือว่าในของการสืบสวนครับ ขออนุญาตเชิญทางกรมการปกครองครับ
นำเรียนอย่างนี้นะครับ สำหรับเคส ของยงยุทธแซ่ตั้งนะครับ ก็ ปีที่แล้วนะได้รับการประสานงานจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งว่า แล้วก็มีทางสถานทูตจีนเนี่ยได้มาติดต่อประสานงานว่า คน ของเขาเนี่ย ได้ทำผิดในประเทศจีนแล้วก็เดินทางเข้าประเทศไทย แล้วมาใช้ชื่อสกุลของยงยุทธแซ่ตั้งนะครับ ทางกรมการปกครองโดยสำนักทะเบียนกลางก็ทำการตรวจสอบ ปรากฏว่า ไปทำบัตรประจำตัวประชาชนที่เขตบางเขน แต่ก่อนหน้าที่บางเขนนั้นนะชื่อคนเหล่านี้อยู่ที่ห้วยฝาง นะแล้วก็ย้ายมาที่บางเขน นะครับ ปรากฏว่าในการทำบัตรประจำตัวประชาชนที่เขตบางเขนนั้น ปรากฏว่ามี เจ้าบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยไปรับรองถึง6คน นะ6คน แล้วก็ใช้บัตรใบนี้มาตลอดนะครับ ต่อมาปี 260 เนี่ย นะ ไปทำบัตรที่อำเภอเชียงแสน นะครับ เราก็ตรวจสอบนะตรวจสอบโดยเอา ข้อมูลอัตลักษณ์บุคคล จากตม.แล้วก็มาสแกน กับที่ฐานข้อมูลทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยปรากฏว่าเป็นคนเดียวกัน จากนั้นสำนักทะเบียนกลางกรมปกครองก็แจ้งไปยังกทม.แล้วก็สำนักทะเบียนท้องถิ่นเขตบางเขนนี่ให้ดำเนินการเขาเรียกว่าเป็นการจำหน่ายรายการบุคคล โดยดำเนินการ ตามวิธีปฏิบัติทางปกครอง เป็นการออกคำสั่งทางปกครอง ปรากฏว่า เราแจ้งไปนี่ แล้วก็พร้อมกับสอบสวนนี่ พบว่ามีพยานปากหนึ่งนะบอกว่าตัวจริงนี่ ยงยุทธตัวจริงไม่ได้อยู่ในประเทศไทย อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส คือไปนานแล้วรายการนี้เป็นรายการที่ว่าง รายการที่ไม่เคยทำบัตรประชาชนมาก่อน นะครับเขาก็ใช้รายการนี้ เราเชื่อได้ว่าคนนี้เป็นการทุจริต จึงสำนักงานท้องถิ่นเขตก็เลยจำหน่าย ยกเลิกรายการบุคคลยกเลิกบัตรประจำตัวประชาชนของเขา
ถานทูตจีนนะครับ เจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสตมนะครับ แล้วก็กองบังคับศูนย์เทคโนโลยีนะครับของตมแล้วก็รวมทั้งผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็พี่ๆเจ้าที่ของกรมการปกครองนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ การป้องส่วนของป้องกันและปราบปรามการทุจริตในเรื่องของงานทะเบียนนะครับ ก็เรื่องแรกนะครับ เราทางชุดสืบสวนเรามีแหล่งข่าวเราทราบว่า มีคนคนหนึ่งนะเขาอ้างตัวเขาเป็นชาวจีนพ้นทะเลนะครับ มีบัตรประชาชนไทยเขา โดยที่คนจีนเนี่ยเขาจะใช้ชื่อตัวเองว่าชื่อหยูจงนะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือว่าเป็นแปลว่าท่านหยูนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราสังเกตนะครับ เราพบว่ามันมีความแปลกแล้วก็มีความไม่ปกตินะครับ จึงได้มีการนำเรียนผู้บังคับบัญชานะครับจึงได้นำเรียนกับทางท่านรองผู้บัญชาการท่านพลตรีพนันนุชนาถนะครับ ซึ่งทางท่านผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็ได้สั่งการให้เรานะครับเร่งทำการสืบสวนนะครับ หลังจากนั้นเราจึงได้ทำการส่งข้อมูลบางอย่างนะครับ แล้วก็ การเก็บรวบรวมพยานหลักฐานหลายอย่างครับไปให้กับทางสถานทูตจีนนะครับ ซึ่งสถานทูตจีนเขาก็ได้มีการตอบกลับมานะครับว่าบุคคลคนนี้นะครับ คือบุคคลชาวจีนนะครับ ชื่อมิสเตอร์หยูนะครับ ซึ่งบุคคลคนนี้นะครับเขา มี หมายจับที่จีนนะครับในส่วนของในเรื่องของฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วก็มีหมายอินเตอร์โพลนะครับโดยที่เขานะครับได้มีการไปฉ้อโกงประชาชนชาวจีนเขาอ้างว่าเขาจะทำการเปิดบริษัทในการลงทุนโรงแรมนะครับโดยที่เขาทำหน้าที่เป็นต่งชื่อจางนะครับหรือว่าทำหน้าที่เป็นกรรมการบริษัทนะครับหลังจากที่เขามีการร่วมระดมสั่งมีการชักชวนหลอกลงทุนระดมทุนได้ความเสียหายประมาณ 50 ล้านบาทนะครับเขาจึงได้มีการหลบหนีจากประเทศจีนเข้ามาประเทศไทย นะครับซึ่งหลังจากที่เราได้ข้อมูลส่วนนี้มาแล้วนะครับเราจะได้นำเรียนกับทางผู้บัญชานะครับซึ่งผู้บัญชาก็ให้ทำการเร่งสืบสวนนะครับเราก็พบว่าต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าคดีนี้มันเป็นคดีที่ผู้ต้องหานะครับหลบหนีเข้ามาไทยนะครับเมื่อประมาณ10การเก็บพยานหลักฐานทุกอย่างนะครับเป็นไปด้วยความค่อนข้างยากนะเพราะว่าเมื่อ 15 ปีแล้วเนี่ยระบบของเรายังไม่ใช้ระบบไบโอเมตริกนะครับซึ่งการเก็บข้อมูลตลาดทุกอย่างเนี่ยเราจะต้อง มีความละเอียดรอบคอบนะครับแล้วก็มีการดูการเดินทางเข้าออกนะครับทุกส่วนจนกระทั่งเรามีการรวบรวมแล้วนะครับก็ได้มีการนำเรียนผู้บัญชานะครับแล้วก็ได้มีการเสนอไปทางกรมการปกครองนะครับซึ่งต่อมานะครับทางผู้บัญชาของกรมการปกครองนะครับก็ได้มีการเชิญเจ้าที่ที่มีการร่วมสืบสวนนะครับเข้าร่วมประชุมนะครับซึ่งในวันนั้นนะครับก็มีเจ้าที่ตำรวจเมืองเจียงซูนะครับเดินทางจากประเทศจีนมานะครับแล้วก็ทางท่านพลตรีพนานุชนานะครับแล้วก็ท่านทางผู้บังคับการครับก็ได้สั่งการให้ผมนะครับเป็นตัวแทนของสตม.เข้าร่วมประชุมนะครับซึ่งในวันนั้นนะครับมีการประชุมกันร่วมกับทางผู้บัญชาการของทางกรมการปกครองนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพราะว่าทางผู้บัญชานะครับของกรมการปกครองก็ได้มีการชี้แนะแนวทางนะครับในการที่เราจะได้มีการร่วมมือแล้วก็หาทางพิสูจน์ให้ได้นะครับว่าบุคคลคนนี้นะครับได้มีการสวมบัตรประชาชนไทยชื่อนายโยเซ่บ้างนะครับหลังจากที่เราได้มีการประชุมกันเสร็จแล้วนะครับก็ได้มีการกลับไปทำการบ้านกันเพิ่มเติมนะครับทางตำรวจจีนก็ได้มีการไปสอบปากคำบุคคลอีกหลายๆคนนะครับแล้วก็มีการประสานงานมายังสตมนะครับส่วนทางสตมเนี่ยเราก็ได้มีการไปขุดเอาข้อมูลหลายๆอย่างในส่วนของการเดินทางเข้าออกนะครับก็พบว่ามิสเตอร์อยู่เรียนจงเนี่ยครับครั้งสุดท้ายของเขานะครับคือการมีการเดินทางออกไปที่ประเทศกัมพูชานะครับโดยทางด่านอรัญประเทศนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็หายไปเลยนะครับ เมื่อเราทราบแน่ชัดว่ามันเป็นการสวมบัตรแน่ๆครับเราจึงได้มีการส่งพยานหลักฐานเพิ่มเติมไปยังให้กรมการปกครองนะครับแล้วจากนั้นทางกรมการปกครองอย่างที่ทางท่านผู้อำนวยการได้แจ้งครับก็ได้มีคำสั่งในการเพิกถอนนะครับเพิกถอนนายยูแซ่ตั้งออกจากระบบทะเบียนราษฎร์นะครับเมื่อมีการเพิกถอนแล้วนะครับเราจะได้มีการนำเรียนให้กับทางผู้บัญชาทราบระดับชั้นนะครับซึ่งทางผู้บัญชาก็ได้มีการสั่งการให้ชุดสืบสวนครับเราทำงานร่วมกับกรมการปกครองในการสืบสวนหาเจอว่ามิสเตอร์อยู่เนี่ยนะครับแท้จริงแล้วตอนนี้นะครับยังอยู่ที่ไหนนะครับหลังจากที่เราได้มีการสืบสวนเราก็พบว่านะครับมิสเตอร์อยู่เนี่ยได้ไปหลบซ่อนอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในเขตห้วยขวางนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราทราบนะครับจนแน่ชัดจึงได้มีการขออนุมัติหมายค้นนะครับต่อศาลแขวงพระนครเหนือนะครับซึ่งศาลก็ได้อนุมัติหมายค้นให้นะครับแล้วเราก็ได้มีการร่วม operation นะครับกับทางกรมการปกครองโดยวันนั้นนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับส่วนป้องกันและปราบปรามทุจริตนะครับก็ได้เดินทางมาด้วยตนเองนะครับพร้อมกับเจ้าที่กรมการปกครองหลายท่านนะครับก็หลังจากที่เราได้มีการตรวจค้นนะครับเราก็เจอมิสเตอร์อยู่เลยนะครับเขาก็รับสารภาพเลยครับว่าเขาเคยมิสเตอร์อยู่ครับแล้วก็เราก็ได้มีการสอบถามเขาว่าเคยปลอมบัตรประชาชนไทยไหมนะเขาก็ให้การยอมรับว่า เขาปลอมบัตรประชาชนไทยจริงนะครับ หลังจากนั้นก็เราจะได้มีการตรวจค้นบ้านของเขานะครับ ก็ไปพบบัตรประชาชนเนี่ยนะครับของนายโยแซ่ตั้งที่บ้านเขาจริงๆนะครับ แล้วก็ด้วยความที่จากการที่เราตรวจสอบข้อมูลเดินทางของ Mr.Yu นะพบว่าครับชนไทยของเขาคือการเดินทางออกที่ประเทศไทยไปแล้วครับ แล้วก็มีการหลบหนีเข้าเมืองมานะครับ ในเบื้องต้นทางเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจะได้มีการจับกุมนะครับในข้อหาหลบหนีเข้ามาในจากไทยนะครับขอบคุณครับ